หลังนี้ที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ เป็นการทุบทำใหม่หมดนะครับ เนื่องจากเนี่ยเราทุบห้องครัวใหม่หมดเลย แล้วเราก็ทำตั้งแต่ฐานรากใหม่ โดยการลงเสาเข็มเป็นไมโครไพล์นะครับ แล้วก็ทำ footing ทำคานนะครับ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ในแพ็กเกจของเราเนี่ยมีให้ขนาด สามเมตรหกสิบ โดยประมาณบวกลบประมาณ สิบ เซนนะครับ แต่ว่าหลังเนี้ยเราใช้กระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ ซึ่งเป็นกระเบื้องแกรนิโตมีความใหญ่มากกว่า สวัสดีครับ ผมโบทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเดอะบาลานซ์ปิ่นเกล้าสายห้าหลังนี้เลย หลังนี้นะครับต้องบอกว่าผมเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ที่เล่าถึงการทุบแล้วทำใหม่นะครับ ว่าทำไมต้องทุบแล้วทำใหม่ เนื่องจากนะครับหลังนี้เราไม่ได้เป็นคนทำตั้งแต่แรกนะครับ รวมถึงหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวด้วยเราไม่ได้ทำแต่เจ้าของบ้านเนี่ยอยากทุบห้องครัวแล้วทำใหม่หมดเลย เนื่องจากเนี่ยเขาไปลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบ สอง เมตรเองคุณคิดดูดิ ซึ่งบ้านเดี่ยวเนี่ยสามารถลงได้ถึง หก เมตรนะแต่ผู้รับเหมาเนี่ยเขาเลือกที่จะลงเข็มสั้น มันก็เกิดการทรุดตัวที่รวดเร็วนะครับ เขาก็เลยให้เราทุบเคลียร์หมดเลยแล้วก็ทำใหม่ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้างานตัวนี้ถึงไหนแล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ หลังคาหน้าบ้านกับข้างบ้านนี่ไม่ใช่ของเรานะครับ โอเคครับ เชิญครับ เข้ามาสู่ตรงนี้นะครับ ก็เย็นขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้พอมีหลังคาเสร็จมันก็ไม่ร้อน หลังคาอันนี้เป็นเมทัลชีทฝ้าระแนง แต่อย่างที่ผมบอกไม่ใช่ของเรา เป็นแบบเดียวกัน ลักษณะในการทำคล้ายกันนะครับ แต่นะครับสังเกตฝ้าจะไม่เหมือนของเรานะครับ ฝ้าของเราเวลาเก็บโป๊นะครับ เวลาทำงานเนี่ยเราก็จะเก็บหัวน็อตเก็บอะไรพวกนี้จะไม่เป็นจุดๆแบบนี้ ผมไม่ได้โจมตีหรืออ่าทำให้ของเราดูดีกว่าหรืออะไรนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่างานแต่ละงานไม่เหมือนกัน แล้วแต่ความชอบบางท่านก็อยากได้ชอบประมาณนี้ก็คืออยากได้เห็นเป็นแนวน็อตนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมและความชอบ อยากจะบอกว่ามันมีหลายอย่างนะครับ คุณก็เลือกเป็น choice นะครับ ลองเอาเป็นตัวเลือกดูเนาะ เดี๋ยวหลังนี้นะครับ เราจะเข้าจากทางด้านข้างบ้านนะครับ เนื่องจากเจ้าของบ้านนะครับ ซึ่งเป็นคุณยายเขาอยู่ในบ้านนะครับกำลังดูโทรทัศน์อยู่สนุกเลย ก็ครั้งที่แล้วก็มาขอเขาถ่ายนี่แหละนะครับ แล้วส่วนครั้งนี้ก็ตอนจบงานแล้วนะครับ พามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เชิญครับ ตรงนี้นะครับที่เราทำก็คือแผงระแนงตรงนี้นะครับ ยาวไปเลย ตรงนี้เป็นสีไม้สักทองนะครับ ซึ่งอ่าสวยไหมฮะ ซึ่งเป็นแผงระแนงนะครับ เป็นระแนงบางตา เราจะทำตั้งแต่ขอบรั้ว ตั้งแต่ขอบรั้วโครงการเห็นไหมอันนี้คือรั้วโครงการ ตั้งแต่ขอบรั้วโครงการขึ้นไปนะครับ ในระดับที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็โครงระแนงนี่แข็งแรงนะครับ แข็งแรง คุณดูสิ ไม่เขย่าเลยนะครับ แล้วก็เสาดิที่เราค้ำใช้เป็นเสาใหญ่นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรง ตรงนี้เป็นงานของเราส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้เต็มๆเลยนะครับ ด้าน หลังของผมเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นงานของเราหมดเลยนะครับรวมถึงหลังคาตรงนี้ด้วยเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับข้างบนจะเป็นเหล็กหกคูณสองข้างล่างสี่คูณสองเห็นไหม turn กันนะครับเดี๋ยวคุณมาดูฝ้าระแนงของเราฝ้าระแนงของเราเนี่ยนะครับหัวน็อตหัวตะปูนี่หาแทบไม่เจอเลยมองแทบไม่เห็นเลยเนาะก็บอกว่าแล้วแต่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าแล้วแต่คุณภาพแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับตรงนี้เราขึ้นโครงด้วยเป็นเป็นเสาเพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงเราตั้งเสายึดเพจนะครับซึ่งยึดคู่กันกับตรงฝั่งประตูเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ก่อผนังอิฐมวลเบาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นการก่อขึ้นมาสวยเลยเพิ่มสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับเพิ่มปลั๊กไฟอ่านี่เป็นเพิ่มปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากนะครับกันน้ำให้นะครับ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับเป็นประตูกระจกสไลด์นะนะครับแล้วก็เป็นการเข้านะครับจากด้านข้างตัวบ้านปกติแล้วเนี่ยเราจะทำห้องครัวเสมอตัวบ้านถูกไหมฮะแต่หลังนี้เขาเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของห้องครัวนะครับเขาทำการก่อผนังข้างหลังเนี่ยก่อออกมาเลยซึ่งแต่ก่อนมันเป็นโครงระแนงทำหลังคายาวทำฝ้าทำเป็นอีกห้องหนึ่งต่อเลยออกจากตัวบ้านออกมาแบบนี้ก็ทำได้นะครับแบบนี้ก็ทำได้เนาะแต่ถ้าคุณอยากทำแบบเดิมก็ได้นะครับแล้วแต่ดีไซน์นะครับเราสามารถออกแบบให้ได้หมดเลยตรงนี้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยของห้องครัวตอนนี้นะครับเวลากลางวันสังเกตนะไม่ได้เปิดไฟเลยแต่แผ่นใสของเราเนี่ยช่วยในการส่องสว่างเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเปิดไฟแป๊บหนึ่งอย่างที่บอกนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราไม่ได้เปิดไฟก็ยังสว่างพอเปิดไฟก็สว่างคุณสามารถแคปรูปตรงนี้นะครับเอาไปเป็นรูปตัวอย่างนะครับในการออกแบบบ้านของคุณได้นะครับหลังนี้ที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเป็นการทุบทำใหม่หมดนะครับซึ่งผนังตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นนะตอนแรกเนี่ยเป็นรูพุนหมดเลยเป็นรูพุนหมดเลยแล้วก็โอ้โหเละเทะหมดเลยนะครับเนื่องจากเนี่ยเราทุบห้องครัวใหม่หมดเลยแล้วเราก็ทำตั้งแต่ฐานรากใหม่โดยการลงเสาเข็มเป็นไมโครไพล์นะครับแล้วก็ทำ footing ทำคานนะครับจากนั้นเนี่ยพอเราเทพื้นแล้วเราก็ก่อผนังขึ้นมาเป็นอิฐมวลเบามุงด้วยแผ่นเมทัลชีทมีฉนวน พี อี นะครับมีแผ่นใสเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็ฝ้าเราก็ทำเป็นแผ่นใสหลังเนี้ยบ้านเขายาวเห็นไหมเราจึงออกแบบ แผ่นใสเนี่ยช่องแสงเนี่ยให้ถึงสามจุดด้วยกันนะครับพอสามจุดเสร็จตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับสว่างแน่นอนยิ่งคนสูงอายุยิ่งชอบเลยนะครับมีแดดมีอากาศถ่ายเทเขาชอบแน่นอนนะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับในแพ็กเกจของเราเนี่ยมีให้ขนาดสามเมตรหกสิบโดยประมาณบวกลบประมาณสิบเซนนะครับซึ่งเคาน์เตอร์อันนี้มีขนาดเกินสามเมตรหกสิบ สามเมตรหกสิบจะประกอบด้วยหน้าบานถังแก๊สอันนี้หนึ่งชิ้นบานคู่หนึ่งชิ้นลิ้นชักหนึ่งชิ้น แล้วก็บานคู่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ สิ่งที่เกินมาในตรงนี้ก็คือ ลิ้นชัก กับบานเดี่ยวเกินมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกินมาเนี่ยถ้าเป็นบานเดี่ยวเนี่ยเราจะคิด แปดพัน บาทรวมทุกอย่างแล้วนะรวมหน้าบานรวมกระเบื้องรวมก่ออิฐรวมความยาวเคาน์เตอร์รวมหมดแล้วนะครับเพิ่มขึ้นมา แปดพัน บาทนะครับ ประมาณนี้ก็คือชุดละ แปดพัน บาทนะครับอยากให้ทราบประมาณนี้ก่อนทีนี้เคาน์เตอร์ของหลังนี้เนี่ยพิเศษกว่าหลังอื่นนะครับพิเศษตรงที่ว่าหลังนี้ใช้ top เคาน์เตอร์เนี่ยเป็น top หิน นะครับเจียมนอ่าผมไปถ่ายบางหลังบางหลังเจียเป็นเหลี่ยมนะครับอันนี้เจียมนเลยสวยงามเลยมาดูใกล้ๆได้เลยครับซูมดูเลยนี่ผมรูป เนียนมากเลยนะครับเนาะเนียนมากนะครับ เป็นลายหินอ่อนสีดำน่าจะเป็น black marble นะครับ อ่านะครับลองดูได้เลยสวยงามนะครับ ซึ่งหินอ่อนสีดำอันนี้เนี่ยเป็น top หินที่มีความแข็งแรงมากๆนะครับในตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถติดต่อกับร้านขายหินโดยตรงได้ซึ่งร้านขายหินเนี่ยเราสามารถแนะนำได้เราจะมีร้านที่ถูกร้านที่ถูกมากๆนะครับซึ่งเป็นหินจากจีนแล้วก็ร้านที่แพงมากๆซึ่งเป็นหินจากอิตาลีอันนี้ก็เลือกคัดสรรเอาแต่ความแข็งแรงผมบอกให้เลยว่าถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าแกรนิตนะครับแข็งแรงแน่นอนต่อมานะครับพอเคาน์เตอร์เราทำเสร็จแล้วนะครับเตาแก๊สเนี่ยลูกค้าต้องซื้อเองนะครับเตาแก๊ส hood ดูดควันนะครับซื้อเองเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเนียนกริบวางบน top หินเลยนะครับดูได้เลยนะครับแข็งแรง นะอยากให้ดูพื้นก่อนนะครับพื้นเนี่ยเป็นหินอ่อนเว้ยสวยงามมากเลยนะครับเป็นสีขาวบางหลังเนี่ยผมไม่ได้ทำขนาดนี้นะครับเนื่องจากนะครับกระเบื้องที่เราปูพื้นเนี่ยที่ลูกค้าปูพื้นเนี่ยเป็นขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นกระเบื้องในแพ็กเกจลูกค้าสามารถเลือกลายได้เยอะมากเพราะกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ เนี่ยมีเยอะมากแต่ว่าหลังเนี้ยเราใช้กระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ ซึ่งเป็นกระเบื้องแกรนิโตมีความใหญ่มากกว่าแต่ข้อได้เปรียบของเขาคือเวลาปูแล้วเนี่ยมันจะสวยเหมือนในเหมือนในตัวบ้านในตัวบ้านเนี่ยเวลาซื้อบ้านมาเนี่ยโครงการจัดสรรเขาจะปูกระเบื้องแผ่น หกสิบคูณหกสิบ นะครับแต่ หกสิบ หกสิบ เนี่ยมันจะมีข้อดีและข้อเสียต่างกับ สี่สิบ นะครับข้อดีของเขาก็คือเวลาปูออกมามันจะสวยมันจะเรียบนะครับเหมือนเดินอยู่ในบ้านเลยแต่ข้อเสียของเขาคือถ้ากระเบื้องเนี่ยมีความกว้างเนี่ยจะต้องใช้ปูนกาวนะครับที่มีคุณภาพแบบพิเศษซึ่งเพิ่มการยึดเกาะพวกนี้เนี่ยถ้าเราใช้ปูนกาวแบบธรรมดาเวลาปูไปนะครับผ่านไปประมาณสัก เจ็ดแปด ปีมันจะเริ่มระเบิดหลุดล่อนขึ้นมาได้นะครับดังนั้น เรารับประกันคุณหนึ่งปีนะครับแต่ถ้าหากว่า เจ็ดแปด ปีมันระเบิดขึ้นมาถ้าคุณปูกระเบื้องแผ่นหกสิบกับเราเรารับประกันให้แต่แผ่นหกสิบจะต้องเสียค่าปูเพิ่มนะครับตารางเมตรหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบบาทซึ่งไม่ได้แพงและกระเบื้องของเราเนี่ยให้คุณเลือกได้กล่องหนึ่งไม่เกินสองร้อยบาทซึ่งในโฮมโปรเนี่ยแผ่นสี่สิบคูณสี่สิบราคาไม่เกินสองร้อยมีเยอะมากๆนะครับ อ่ะลองถ่ายพื้นให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับอันนี้ลูกค้า advance เพิ่มเงินมานะนะครับเงาวิบเลยเห็นไหมอ่านะครับสะท้อนเลยก็จะประมาณนี้ก็จะสวยงามกระเบื้องผนังเนี่ยถ้าในราคาแพ็กเกจของบ้านเดี่ยวนะครับเราปูให้แค่เสมอระยะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คูณสามเมตรหกสิบเราจะปูให้แค่สามเมตรหกสิบชนฝ้า เพื่อเป็นกระเบื้องกันเลอะปูเสมอเคาน์เตอร์ นอกนั้นจะฉาบเรียบหมดเลย ก็คือฉาบเรียบทาสี แต่หลังเนี้ยปูกระเบื้องผนังสามด้านรอบเลยจัดเต็มเลย อลังการมากคุณดูเลย เงาทั้งหลังนะครับ เพราะกระเบื้องผนังของเขาเนี่ยเป็นแบบที่เราใช้ประจำคือนิยมกันแบบลายอิฐสีขาวเนี่ยผมว่าสวยมาก ก็ต้องบอกว่ากระเบื้องในตรงนี้นะครับ ถ้าจะปูเพิ่มก็ add เงินเพิ่มได้เลยนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับ ลูกค้าที่จะปูได้ต้องลงเสาเข็มไมโครไพล์เท่านั้น เราถึงจะปูให้ ถ้าลูกค้าลงเป็นหกเหลี่ยม แล้วบอกว่าจะปูกระเบื้องผนังเต็มทุกด้านเลย เราไม่รับทำนะครับ เนื่องจากมันเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มการทรุดตัว แต่ถ้าลงไมโครไพล์แล้วคุณเพิ่มไปเลย เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ เอาช้างมาเดินสองตัวยังได้เลยนะครับ ผมบอกให้เลย เพราะต้นหนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ ตันนะครับ อ่ะมาต่อนะครับ เมื่อกี้เราเปิดใต้เคาน์เตอร์กันดู ลองเปิดดูอีกรอบนะครับ ใต้เคาน์เตอร์เราก็ปูกระเบื้องให้นะครับสามด้าน ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่า บานคู่ใต้แก๊สคุณดูสิ โอ้โห สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันบานคู่ใต้ซิงค์นะครับ นะครับ นี่เห็นไหมเขาเก็บหม้อไหกระมังนะครับ วางได้เลยเห็นไหมใต้ซิงค์นะครับ สวยงามนะครับ อ่า มีประโยชน์หมดนะ บานเดี่ยวนะครับ ก็เก็บของได้นะครับ อ่า นะครับ เคาน์เตอร์เนี่ย ปูใต้เคาน์เตอร์มีความสำคัญอย่างไรนะครับ ใต้เคาน์เตอร์มันจะมีความชื้น เคาน์เตอร์ปูนผมบอกให้เลยมันจะมีความชื้นนะครับ ถ้าไม่ได้ปูกระเบื้องนะ มันก็จะเกิดพวกตะไคร่เกิดพวกความชื้นเชื้อรานะครับ ได้ ปูกระเบื้องไปก็ช่วยได้นะครับ อ่า แต่กล้องเดินถอยไปนิดนึงครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ห้องนี้ว่าใหญ่จริงๆนะครับ คุณดูตู้เย็นตู้นี้สิครับ เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่เลยนะครับ วางตู้เย็นได้ถึงสองตู้นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงครับ เป็นเครื่องซักผ้านะครับ ฮิตาชินะครับ สามารถวางได้อีกนะครับ ก๊อกน้ำนะครับ น้ำทิ้งเรามีให้พร้อมเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ มีให้พร้อมเลย ตรงนี้เป็นฝาสแตนเลสเอาไว้ service ได้ด้วย อย่างที่ผมเคยแจ้งไปแล้วคลิปก่อนๆนะครับ ถัดออกมาอีกครับ วางไม้กวาดไม้ถูพื้นตรงนี้ได้เลยนะครับ มีเก้าอี้นั่งด้วยนะครับ เผื่อเมื่อยนะครับอ๋อพอดีเลยครับ ถ่ายคลิปเหนื่อยๆนะครับ ก็มีเก้าอี้ให้ผมนั่งด้วยนะครับ จริงๆ อยากจะบอกว่ามันมี space แล้วกัน มันมีพื้นที่แล้วกันนะครับ ตรงนี้ถ้าทำสวยๆดีๆนะ ผมแนะนำซื้อตัวติดผนังมาได้เลยนะครับ เป็นที่เสียบไม้กวาดได้เลย มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้สามารถวางได้เลย ประตูกระจกสไลด์นะครับ ด้านนี้เป็นประตูกระจกสไลด์บวกมุ้งลวดนะ อยากให้อากาศถ่ายเทเนี่ย ตอนที่ผมมาถ่ายเจ้าของบ้านเขาก็เปิดประตูแล้วก็ปิดมุ้งลวดเอาไว้นะครับ อากาศตรงนี้ flow มาก แล้วห้องครัวของเขาเนี่ยไม่เหม็นอับเลย ออกมาตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็นระแนงอยู่นะครับ เป็นระแนงบางตานะครับ เป็นสีไม้สักทองนะครับ ข้างบนเราไม่มีฝ้าให้นะ เป็นหลังคาโชว์ฉนวนนะครับ สไตล์โมเดิร์นเลย นี่ท่ออากาศนะครับ ออกของฮูดดูดควันนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปต่อนะครับ มาต่อนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับ ว่าห้องครัวของเราเนี่ยเป็นราคาแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ พื้นที่ใช้สอย มาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นี่เพิ่มความสวยงามนะครับ ด้วยกระเบื้องผนังกันเลอะนะครับ กันเลอะก็คือตัดกับสีขาวได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นคิ้วสแตนเลสนะครับ มาดูใกล้ครับ เป็นสีเงินเห็นไหมมองไม่ออกเลยนะครับ มองไม่ออกเลยเป็นสีเงินนะครับ ก็สามารถขีบนะครับเขาเรียกว่าขีบหรืออะไร ตัดเส้นแล้วกันนะครับ กรุก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เป็นให้เป็นสีออกมานะครับ บางหลังใช้เป็นสีทองก็สวยนะ ตัดเหลืองอร่ามเลยนะครับ บนเคาน์เตอร์ที่เคยพูดไปหลายคลิปแล้ว มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ แต่ปลั๊กไฟเรามีให้หนึ่งจุดนะ อันนี้ลูกค้าน่าจะเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูรอบๆห้องอีกรอบหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายมุมนี้นี่ มีพื้นที่กว้างเลยคุณดูสิ เห็นไหม นะครับ สวยงามเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ หลายๆคลิปหลายๆตอนของเรานะครับ ใครที่กดติดตามเราแล้ว กด subscribe เราแล้ว ก็ขอบคุณจริงๆ แอดไลน์มาเลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลย กดดูได้เลย แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่แอดไลน์ไม่เป็น โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 โทรมานะครับ จะมีแอดมินรับสายนะครับ ถ้าไม่ได้รับสายจะโทรกลับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมไปก่อนๆนะครับ สวัสดีครับ